แม่นางช่างงามนักงามหนา
อ่าฮะ
มาบะแดก
อ่าฮะ
หูก็แหกปากก็แหกแบกเรือหลาย
อ่าฮะ
ปากก็จุนต้องก็หลวงน่องก็ลายหน้าอย่างควายชุบแป้งทอดยอดจริงๆอันนี้ลิงก็ว่าอุลังกุตังว่ะ
อ่า โอ้โห
ครับผมโอ
โอ้เปิ้ลเขียนโอ้โอ้โอ้เปิ้ลมอบให้มา
เงินทองเป็นของนอกกาย
ครับผม
เป็นมิตรตอนกู้เป็นศัตรูตอนทวง
อ่าฮะ
มีสลึงพึงบรรจบคือครบบาทมีหลายบาทฟาดให้เลื่อนเดียนอย่างเขาถ้ามีนักกินน้อยจะตายเอา
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ
แอวกับเพื่อนหักเขาใจเขาตายเอง
อ่าฮะ
<laughs> อเมริกันแชร์นี่ย้อนที่สุด
โอ้โหท่านท่านให้มาซาวบาทนะครับท่านใดครับ
ค่ะ ครับผมท่านไหนยก
ขอให้ซาวบาทนี้กลับคืนเป็นซาวล้านนะครับ
สาวล้านนะครับแต่เงินที่อวยพรเนี่ยจะเป็นเงินเป็นฝันอยู่แต่เงินที่เป็นจริงนี้ผมมาเข้ากระเป๋าไว้ก่อนนะฮะมันแน่นอนที่สุดอะ
ครับผม
สาวบาทก็ยังอุ่นใจดีก็มีสักบาทป่ะแต่กี้น้องมันนั้นขึ้นมาได้ร้อยสองร้อยกูขึ้นมาได้เช้าบาท แก่นใบแก่นงะฮะ
ก็ตัว ไอ้ทูลบอกมีมดลูกเหรอ
อ่ะปะมีมดลูกแต่ก็มีมดเอกป่ะ ถ้าถ้าธรรมดาที่ไหนพ่อกับมาดเดือล้ำ
อ่าฮะ
อันนั้นเริ่มเหลือน้อยละ
อะไร
ไอ้อย่างตัวเนี่ยเออนี่จริงครับว่าผมขาวเหมือนคนจีนว่ะ
อ๋อเป็นคนจีน
ดูด้านซ้ายคล้ายโจบนฟ้าดูด้านขวาเยื่อนตั้งหัว
อ๋อ
คอตั้งหน้าไปอย่างหัวเก้าอีแปงเขาป่ะ
เอออีแปลงนี่งามกว่า
อีแปงแค่แค่ โอ้อีแปงน้องชื่ออย่างชื่อแอนนี่เหรอแอนนาเออไม่ใช่แอนตาซีนเจ้าโอ้ยห้ายาไทยคิดตึกแล้วนะ
อ๋อ
โอ้ น้องชื่ออย่างชื่อวาอ๋อวานรุ่นนี้ไม่ใช่อีวานอนโอ้อี
เว้อ
อีวอกรุ่นนะ น้องน้องช่างเป็นคนที่วออกอีเหรอ
เออ อะไรวะออก
อีวอกนะโอ้ยวออกอ่ะเนาะไม่ก็วอแหวนแล้วก็เออวออกวอกเนี่ยภาษาไทยเนี่ยไอ้งงนะ
อ๋อ งงตรงไหนพี่
งงก็คิดว่าเออ
งงตรงไหนอ่ะ
โอ้มันอย่างว่าภาษาไทยมันมีอย่างน้อยอ่ะมัน
อ๋อเพราะคนไทยคนเมืองนี่อู้บ่เหมือนกัน
บ่เหมือนกันสัตว์เฮ้ย
เอาอย่างเมืองกับเมืองนี่ก็อู้บ่เหมือนกัน
โอ้ยังบ่เหมือนกัน
อย่างใดอ่ะ
เอาง่ายๆอย่างเงี้ย อย่างเพียอย่าง
อ่ะ
อ่ะเจียงแสนเจียงไฮ้ลำปางเพีย อย่า แต่เอี้ย
เออ
เพียสิจะน้อยเดียวไหมก่อน
เออแม่น
ถ้ามาตั้งเจียงใหม่จะใหญ่แหมน้อย
ยังไงฮะ
เพีย
เออ
ถ้าไปตามลำพูนในก้อนมาเล่นน่ะ
ยังไงอ่ะ
เพ
ว้าว
มันบัดได้ในภาษาเนี่ยเออมันก็ยากลำบากเหมือนกันภาษานี่กันนะพี่น้องเหย
โอ้ แล้วอย่างไอ้ทูนนี่เป็นเอ่อตลกลิเก
ลิเกโอ้ยลิเกผมตลกลิเกเก่านะเนี่ย
ลิเกเก่า ร้องลิเกได้
โอ้ยไอ้สันไม่ลิเกมาได้ไหน
ขอลิเกสักก่อนอ่ะ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติ
โต๊ะตึกตึก
และที่ขี้เกียจทั้ง
เดี๋ยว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 แฟนเพลงก็ถามมาว่าไอ้ทูนเนี่ยเป็นคนที่ไหน
หลาย อ๋อเป็นคนแต่แต่นี่ผมเป็นคนละปูนครับเนาะ
โอ้อยู่ละปูนเอง
อยู่ละปูนนะครับ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและที่ขี้เกียจทั้งหลาย
แล้วเขาถามมาว่าอยู่ละปูนนี่อยู่บ้านไหน
ท่าน ฮะอ๋อ
อยู่ละปูนอยู่
บ้านบ้านเราบะก่อยบ้านไก่อะบ้านไก่อะ
โอ้ที่ตีไก่กันดังของเรา
ไก่จอนเออเราบะก่อย สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและที่ขี้เกียจทั้งหลาย
เขาถามมาว่าอยู่เหล่าปะก่อยนี่อยู่อำเภออะไร
ท่านยิง อ๋ออำเภอป่าซางครับ
โอ้อำเภอปาซาง
ป่าซางครับ สวัสดี สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและที่ขี้เกียจทั้งหลาย
แล้วก็ถามมาว่าอยู่ป่าซางนี่อยู่อำเภออะไร
อาคิงอยู่นั่งคิงอยู่นี่คำเดียว
ทำไม
เดี๋ยวให้จะเอาไปสำเนาที่เบนบ้านที่คิงพอป่ะ ไม่จะถามหาโป้คิงยังไง ฮะพ่อบอกได้ห้องอ้างอ้างอ้างเงินอย่าแปะผ่าแกนเปิดเนี่ย
ก็หันไอ้ทวนห้องลิเกได้รู้
ก็ลิเกกันนั่นแหละ
ทำได้หลายเสียง
เออขนาดโป้ที่มันเป็นใบนะบ่ะเนี่ย ปากได้ใช่ยาวชิบหายอ่ะ ได้หมดอะกูเสียงอย่างกูก็ได้กูแต่ลงลิเก
ได้ทุกเสียง
ได้กูเสียง
เสียงสัตว์
ได้
ได้ทุกเสียง
ได้
เอาเสียงพื้นๆเลย
อะไรยัง
เสียงหมาเห่า
มาเฮา มาเมืองด้วย มาเมือง
อ๋อหมาเมือง
มาเมืองมาเนี่ยพี่น้องเหยถ้าสังเกตมานะมันจะมีหมาเห่าใบตองแห้งเคยได้ยินก่อน
อ่ะ ยังไงอ่ะ
หมาเห่าใบตองแห้งคือได้ยินอะอย่างก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บมันจะห่อเห่าหมดอะเห่าตั้งแต่หัวค่ำจนถึงดกว่ะ
เออ เออ
เด็กๆมาเริ่มห่างละ มันขี้ขานเห่ามันจะเห่าฮะมันอย่าง
โอ้หน้าเหมือนไม่พอเสียงยังเหมือนอีกด้วย
อยู่โอ้ไอ้มันจะว่ากูเหมือนหมา <laughs> เป็นหมานะดีเหรอคนไอ้สัตว์
หมาดียังไง
อ้าข้อที่หนึ่งบ้านบัตรต้องเจ้าเข้าบัตรต้องซื้อ
ข้อสอง
สองเปิ้ลมาเล่นคอนเสิร์ตมาบัตรต้องซื้อบัตร
ข้อสาม
เดินสิบเอ็ดที่สองออกประตูหัวปะมาแม่จดเรียบ
แต่หมามันพอดีอย่างพี่
หยัง
หมามันมีท่าเดียว
โอ้กระทั่งอันนี้จะมาทำท่าอย่างค่าเดียวเราบอกแบบเสียวเอ็ดด้วยอ่า
อ๋อหมาก็ได้
ก็ได้
เอาเอาเสียงไก่ดีกว่า
ใกล้ขัน
อีแม่เสื้อลายชอบชอบเสียงไก่ขอเสียงไก่อีกรอบ นั่นนะอีแม่ตัวนี้ชอบขำใหญ่
ก็พอละกะ หาทำเสียงไก่หาแสบคอหาหูก็ โอ้
พอได้เหรอ
ไหนแสบคอละ
เอาเอาเอาเสียงหมู
เสียงหมู
เสียงวัว
มา
เสียงกุ้ง ไอ้ทุน ไอ้ทุนกุ้งไหน
อีกุ้งเมียคิงอ่ะอีปั้นตายขนาดรุ่นหนังผีมันยังมีอารมณ์เมียคิงอีกุ้งอ่ะอัทุเล่ขนาดอ่ะโอ้
เขาเรียกเซ็กเลีย เขาเรียกเซ็กเลียลาด
เสียง